ว่ายได้หรือยังมันว่ายไม่ได้มันตื้น
นี่ฉันเหมือนผู้ปกครองเลยนะคะ
มันตื้นอ่ะว่ายยาก
เหมือนผู้ปกครองพาบุตรหลานมาว่ายน้ำทะเลตอนเช้าแล้วก็เดินตามเขานะ สวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปเอาผ้าไปเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินนะคะ จากในทะเลเนี่ยนี่มะนาวอยู่ในทะเลอย่างนี้นะคะ ที่นี่ขึ้นแบบโอ้ดีดีเกาะกระดาน เมื่อวานเนี้ยเห็นกลุ่มปลานะ สีดำนะ เป็นฝูงเลย วันนี้อยากเจอจัง อ่ะอ่ะ จืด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 นี่เดินจากทะเลมาเลยนะ จะหาว่าโม้ดูสิใสแค่ไหน ขนาดเขายังไม่ได้เจอแสง แสงพระอาทิตย์ เช้าเช้าตื่นมาก็คือ มาเดินเล่นได้เลยนะคะ สบาย อึ๊บ ใสใสเลย คือยิ่งโดนแสงพระอาทิตย์อะ คือ เป็นเขียวมรกตเลยอะสวยมากอะ ว้าวว้าว อุ้ย ถึงแล้วชายหาดเรา สวยมากเกาะกระดานมาเที่ยวกันเถอะ ดีจริง